เฮ้ยไอ้เหี้ยหัวนม มาแม่งเสียงหลอนเลย สวัสดีครับผม jspond แล้วตอนนี้ก็อยู่กับเกม God of War สอง กับเทพเจ้าหัวไข่เป็ดของเราเป็น part ที่สี่แล้ว <laughs> ตอนนี้เราก็อยู่กับเมืองอะไรหาเฮลอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เมืองโบราณนะ หลังจากที่เราบวกกับพวก หัวอินทรีตัวหมาใน part ที่แล้ว <laughs> ใครยังไม่ดูก็ไปดูกันด้วยแล้วก็กดไลค์กดติดตามให้กูด้วยเข้าใจไหม มาถึงก็บวกเลย เออ กอดหน่อย กอดไม่ได้เหี้ยตัวเหม็น แม่งโคตรโหดเลยว่ะ เออ โอ้โคตรโหดเลยพวกนี้โอ้โห โอ้โหมันไม่สะทกสะท้านเลยกูฟันมันอะ มาโอ้โหไม่ถึกจังวะ พวกมึงถึกจังวะ แทงแม่งเลยเออเออ เย่ นี่นะ อ๋อกันตัวนี้โอเคโอ้ขึ้นมาจากขุมนรก ซึ่งนรกกูก็เคยไป <laughs> ขึ้นมาแค่นี้กูไม่ตกใจหรอกเพราะกูก็เคยไปเหมือนกัน โอ้ยแม่มันเยอะจังวะ ขี้เกียจบวกกับมันแล้วไอ้เหี้ยต้องบวกว่ะ ได้เวลาเหรอเอ้า <laughs> เอาใหม่ได้เวลากดเลยเด้อ โอเค โหมากันไม่หยุดหย่อนเลยพวกมึงเนี่ยมาถึงกระบูเลยอือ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  โคตรเดือด มาดิ นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ทุบหัวแม่งเลย ไปไหนต่อทีนี้กูหลงทางอีกแล้ว อ๋อนี่ไง โอเคฮึ ตายเป็นลิงเลยไป โอ้ผูกคอตายด้วยวะเฮ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย หมาเหรอกูนึกว่าหมู <laughs> เออ แย่ เออ มาเข้ามา แหมเมืองนี้เลี้ยงหมาแปลกเลยเฮ้ย หมาพันธุ์อะไรวะเนี่ย ยากษัตริย์อัญเชิญเนเพนเลยอ่ะใครเคยดูนารูโตะไหม ไอตัวหมาที่มันแยกร่างได้เหมือนกันเลยโอ้โหแม่งมาเยอะชิบหาย เออ ขยันปีกันเหรอพ่อแม่มึงอะ ลูกเยอะจริงๆ โอ้ยมาไม่หมดเลยเว้ย เยอะชิบหายเลยเนี่ย <laughs> เคโทสไล่ตีหมา เออ โอเคเออ นี่ไงเฮ้ยมีคันโยกด้วย แต่ขอเคลียร์หมาก่อน เข้ามา โอเคเรียบร้อยแล้วตัวคันโยกเลยเฮ้ยมึงจะมากันอะไรวะเนี่ย เยี่ย อ้าวลงไปแล้วกูลืมเอาเลือดอีกไอชิบหาย มันมีเลือดอยู่ข้างบนแม่งเอ้ย นะตายหมดแล้ว ให้เราทำอะไรอ่ะ แล้วกูลงมาทำอะไร กูก็ไม่รู้เหมือนกัน อ๋อนี่ไง กด อาร์ หนึ่ง แล้วก็ Analog L โอเค ดึงมา อ๋อประตูข้างในจะเปิดนะ แล้วก็เหยียบตรงนี้ อ๋อ เข้าใจแล้ว เราต้องรีบกิ้งไปก่อนที่ว่าอันนี้มันจะไหลกลับคืน โอเค ไปเลย เฮ้ย กิ้งไปทางนี้ดิเคโอ้ยโง่ <laughs> เอาละเอาละ เกมสำหรับคนฉลาด อ๋อไม่ได้ว่ะ แสดงว่ามันต้องขึ้นไปเอาอะไรข้างบนแน่เลย มันไม่เกี่ยวนะ มันต้องเอาเนี่ยเหยียบ เหยียบแล้วประตูข้างหน้าจะเปิดแล้วนั้นไหลกลับคืนประตูข้างในมันจะเปิด เอ้ยมันจะมันจะปิด โอเคเอาเลือดก่อน ใครว่าผูกคอตายดีไง ตายแล้วกูก็ยังฟัน <laughs> โคตรเถื่อน อืออืออือฟันกระดูกเล่น โคตรซาดิสอะกูอะ เฮ้ยไปฟันไม่ถึงวะ โอเค โอเคพอละ เปิดกล่องแดง โอเค เฮ้ยนี่ไงศพมันต้องเอาศพไป โอเค ศพโคตรเน่า กิ้งได้ไหมวะ กิ้งไม่ได้ด้วย ต้องเดินไปเท่านั้น แล้วก็วางศพไว้ตรงนี้ แล้วก็ดึงคันโยกนะ โอ้เมืองสวยอยู่นะเนี่ย แต่ว่าควันอะไรดำๆวะ เฮียตายตามไม่หลับซะด้วย มานี่มึงอะ นอนตรงนี้นะไอ้น้อง โอเคประตูเปิดแล้วแล้วเราก็ดึงอันนี้มาไอ้ไม่กูจะวิ่งไปทันวะ ไม่ทันก็ต้องทันหรอวะ โอเค เอาไปดิแกโทษเร็วเอามึงกิ้งไปไหนของมึงอะ อ้า เฮ้ย มันกิ้งไปข้างๆอะเมื่อกี้เอาไหม ไอ้หัวขายเป็ดดิมึงไม่รู้เรื่องเลย เดี๋ยวปุ๊บกระโดดไปเลย โอเคโอ้โหเกือบไม่ทันแล้ว หวังว่าจะไม่มีตัวอะไรออกมานะ เอาละปริศนาอีกแล้วให้กูทำอะไรอีกเนี่ยตีสะพานเหรอไม่ใช่ โอ้โหเสียงช่างโหยหวนซะเหลือเกิน แล้วมึงให้กูทำอะไรเนี่ยฮัลโหล นี่ไงทางไปใช่ไหม ไม่ใช่ What the fuck What the fuck เออต้องมีธนูว่ะธนูยิงอะไรได้ไหมลองดูดิ ธนูก็ยิงอะไรไม่ได้อ่ะมันไม่มีอะไรให้ยิงอ่ะปริศนาอีกแล้ว บอกแล้วว่าเกมนี้ไม่เหมาะกับคนโง่ กูทำอะไรวะ มันให้กูเข้ามา แล้วกูก็ออกไปไม่ได้ <laughs> เพื่อ มันต้องมีอะไรสิ แปลงร่างหรือเปล่า โอ้นี่ไง <laughs> กูเดินหาตั้งนานแม่งเอ้ยมันอยู่ตรงนี้
You must find a way across to the island, Kratos, for there lies your path to the Sisters of Fate.
บอกแล้วอย่า คิดเยอะไอ้เหี้ย โอ้โหแล้ว สะพานแค่นี้กูจะข้ามไปยัง ไง ฮัลโหล
Why do you aid me, Gaia?
ไก อาอ๋อไปคุยกับไกอานะ
Zeus must be stopped, Kratos. The story of revenge has been told before.
ไกอาก็คือไททันนะ
You know of the mighty Titan Kronos.
เป็นไททัน ที่ใช้เกาะทรายของกาลาได้นะ
So fearful was Kronos of the Oracle's prediction
<laughs> ไม่รู้ว่าหน้าแตกหรือว่าเป็นพลังทรายของ
that his own children would rise against him, that he decided to imprison them all in his belly.
มัน อันนี้ใครเนี่ยไอ เด็กหัวงอก
Rhea stood by and watched as her children were devoured one by one.
ว้าว
But when the time came for the last of her children to be eaten,
เด็กหัวงอก ตาสีฟ้าช่วยด้วย มันคือใคร วะ
she was unable to bear another such loss,
แล้วอีนี่เป็นใครมายืนทำไมอยู่ตรงนี้
and devised a trick to save the baby Zeus.
นกอินทรีมา จุบลูก
Rhea commanded the eagle to secret his son away.
ฮะมึงจะมอบลูกให้ให้นกนี่นะ
He was taken to an island far beyond the watchful eyes of Kronos.
เหี้ย จิตใจทำด้วย อะไร เอาลูกให้นกเลี้ยง <laughs> อ้าว แล้วก็เอาหินมาเป็นลูกแทนอ๋อ อ๋อมันจะหลอกยักษ์นี้นะ หลอกยักษ์ ว่านี่คือลูกของกู ลูกกูเป็นหิน <laughs> โหขนดกซะเหลือเกิน หัวนมดำซะด้วย อะไรวะ เฮ้ยแล้วมึงกำมาอย่างงี้เหรอโอ้ดีไม่โดนผู้หญิง เฮ้ยอย่าบอกว่ามึงแดก ไอ้เหี้ย คิดถูกแล้วที่ผู้หญิงมันเอาลูกให้นกอินทรีไปนะ
I who cared for him.
อ๋อนี่ไงนกอินทรีเมื่อกี้
It was I who kept him safe.
เนี่ยโอ้โห เด็กน้อยเดินได้ด้วย ไอ้เหี้ย นกอินทรีเกาะแค่นี้เดินได้
I nurtured his desire to free his brothers and sisters
โอ้โห เดินเข้าไปในถ้ำเดินออกมาทีโตเลย
from Kronos.
กล้ามใหญ่ซะด้วยไอ้เหี้ยถ้ำอะไรวะเนี่ย
My foolish act of compassion would haunt the Titans forever.
<laughs> หัวงอกเหมือนเดิม หัวไม่เปลี่ยนสี
For in sparing Zeus, We allowed him to return to us with vengeance in his
ซูด อ๋อไอ้นี่คือซูด
He betrayed all of the Titans for the sins of just one.
โอ้ไอหัวงอกที่ มันขโมย พลัง เทพเอขโมยพลังหำใหญ่เราไปนี่เอง
The sins of his father, Kronos.
ไอเด็กเวน อันนี้ก็คือไกอาอ๋อ มันเป็นถ้ำที่อยู่ในตัวของไกอานะกูก็ว่าอยู่เข้าไปปุ๊บออกมาโตเลยกล้ามใหญ่ซะด้วยแล้วกูทำอะไร กระโดดลงไปเหรอ ไม่ใช่แต่กล้องมันแพนไปทางนั้นแสดงว่าต้องไปทางนั้น แล้วจะไปทางไหนอ๋อนี่ไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยเกือบแล้ว พอดีไหวพริบกูมันดี ถ้าเป็นคนทั่วไปน่ะตายแล้วฮู้ ตัวเหี้ยอะไรอีกเนี่ยหมาสามหัว อ๋อนี่คือพ่อของมึงเหรอ ส่วนไอ้นี่คือลูก เข้ามาเลยเฮ้ย พ่อกินเข้าไป โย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 นี่นี่นี่ เออ เออกิ้งหลบครับ กิ้งหลบแบบดิจิตอล ดิจิตอลเออหลบไม่ทันแม่งเอ้ยกันก็ไม่ทัน เฮ้ยกันนี่อย่างเท่เออไอ้เหี้ยไม่เท่ละโอ้โหไอ้เหี้ยยิงสามลูกเลยลืมไปมีสามหัว จำไว้มันจะยิงสามลูกเพราะว่ามันมีสามหัว หลบครับ นี่ไงโอ้ได้แล้วย่า อีโอ้ยำยำโอ้ยำเออเออดึงหัวดึงสดสดเลยไอ้เหี้ย เออโอ้โหแม่งดึงสดสดไม่ต้องเอามีดฟาด มีดก็มีแม่งไม่เอามีดฟัน เอาดึงหัวสดๆเลยอย่าแรงโคตรเยอะ หลบ หลบแบบดิจิตอล เฮ้ยกล้องกล้องกล้องตากล้อง อ้า หลบครับ หลบไปก่อนตีตีแล้วก็หลบนี่ปุ๊บ <laughs> กิ่งหลบพี่อะไรก็ไม่รู้ ตีตีตีไป เออชิบหายแล้วเออไอหมาเวน โอ้โหอะไรวะเนี่ยเอ้ยเฮีย หลบก่อน กัน <laughs> กันไว้ก่อน <laughs> ได้เวลาไททันเฮ้ยไม่ใช่โกดไรเดอร์แล้วเว้ยอ้าย่า มาดิ เอาหัวของมึงมานี่เออย่า นี่แน่เลยหัวเดียว โอ้ย โยโยเออชิบหายแล้วกูจะตายออกไปหมาเวน โอเคแล้วหัวสุดท้ายเอาหัวมานี่นี่ไงเสียบกลางกระบาลเลย ตายซะ <laughs> นี่ไงลูกของมึงก็ต้องตายตามพ่อไปซะ เวน อืออืออือ เฮ้ย มาอะไรเยอะแยะ ตีกล่องทำไมวะ ปึกเขาให้ โอเคเตรียมเปี่ยม ไม่มีอะไรลดแม้แต่น้อย กระโดดจึ๊กจึ๊ก แล้วกลัวขึ้นไปไม่ได้ อันนี้อะไรเนี่ย เอาละทำไมเกมนี้มันปริศนาเยอะจังวะ นะเสียงโหยหวนมาอีกแล้ว มันต้องมีที่ไปแล้วนะเทโทส อ้าว สรุปที่ไป ไม่มี มันใช่กูไปไงวะธนูยิงได้ไหม ธนูมีอะไรยิงไหม <laughs> มันมันมันปริศนาอีกแล้วอ่ะไอ้เหี้ย มันก็ไม่มีที่ไปนะกลับไปที่เดิมเหรอ เออกลับไปที่เดิมแล้วให้กูลงมาสู้กับหมานี่นะ ไปทางนี้ก็ไม่ได้ ไปทางนั้นก็ไม่ได้งั้นกูกลับที่เดิมแล้วกัน ให้กูมาสู้กับหมาฟรีทางเดินก็ทางตัน โถ่ชิบหาย ยิงมีอะไรยิงไหม โอเคสรุปว่ามีทางเดียวเท่านั้นที่เราจะไปได้ แต่มันไปยังไงล่ะไอ้เหี้ย กูเห็นประตูตรงเนี้ยต้องเป็นประตูนี้แน่เลยแปลงร่างดูสิ ไม่ได้ว่ะ เฮ้ย ตกใจเสียงอะไร เฮ้ยรูปปั้นตีได้เออ โอ้ รูปปั้นตีได้นะ ดีไง โอ้ บอกแล้วเกมนี้ไม่ต้องใช้ไหวพริบไม่บอกสำหรับคนโง่ <laughs> แต่ถึงกูจะโง่แต่กูก็ฉลาดอยู่ เย้ ขี้เกียจยัน ขี้เกียจใส่นะเอาตีนยันแม่งเลย โอ้โห ไอ้ยัดเข้ กลับไปไม่ได้แล้วกูฮู้ อืมเดินดีๆไม่เป็นต้องกระโดดเป็นกบ <laughs> มาอีกแล้วไอ้พวกเวนเออพอมึงมาทำเหี้ยอะไรเออ เหี้ยนี่มันเกาะหมาหรือไง อืม ตายใส่หมา ตายซะ ย่อย่อโอเคตายหาหมดแล้ว และตรงนี้ก็มี save save เลยดีไหมคนดู เดี๋ยว คลิปนี้มันจะเร็วเกินไปไหมว่าถ้า save อะ งั้นกูไม่ save แล้วกันเพื่อคนดูแต่พวกมึงต้องดูจนจบเลยนะเข้าใจไหม เย้ เย้ โอ้เย่ โอเคมาถึงตรงนี้แล้ว กล่องเลือดแสดงว่าต้องมีที่ตรงบวกแน่เลย ต้องมีตัวออกมาแน่เลยมีกล่องเลือด ไม่รู้ละกูเปิดนี้ก่อนกล่องเลือดแล้วค่อยเปิดนะ แต่บนนี้ไม่มีอะไรแล้วอ่ะ งั้นเราเปิดเลยแล้วกัน ยังไงขึ้นบันไดไป โอเค เอา เชี่ยอะไรเนี่ยอ๋อโอเค ไม่มีก็เฮียอะไรสัตว์เออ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 นี่แน่นี่แน่ไปไกลไปไกลกูเออเออนี่แน่ <laughs> เข้ามาเลยเฮีย มาแค่นี้เหรอดีแล้วไม่ต้องมาเยอะหรอก ไอ้นี่ก็ตีไปเกะกะ ไปขวางทางกูจะกำจัดให้หมด โอเค อืออือไม่ดาบมันฟันเบาจังวะ ดาบปลอมไหมเนี่ย โอ้กำลังแขนมันเยอะนะเว้ยดูดิ ถ้าเป็นคนปกติมันจะทำอย่างนี้ได้เหรอดูดิจับมีดแล้วก็แทงเข้าไปในปูน แล้วก็ไต่เย็ดเข้ พลังแขนเทพเจ้าชัดๆอืมก็กูก็เป็นเทพเจ้านี่หว่า โอ้ยเฮียมีพลธนูด้วยอ้า เออ ยิง ยิงยิงยิงธนูมาธนูกลับครับ โอเคพวกนี้ก็โดนกู เอ้ยเย่ ฟันไปฟันไปกระบวนท่าเฮียอะไรก็ไม่รู้ฟันอย่างเดียว โอ้แม่งเยอะชิบหายเลยหมานี่ เออจับหมาได้ไหมเออเตะหมาแม่งเลย <laughs> เออหักคอเอองี้ง่ายกว่ามาดิ เตะหมาแม่งเลย <laughs> จับเตะจับทุ่มอย่างเดียว <laughs> มาดิเออ ชูด <laughs> เฮ้ยเตะใส่ได้ด้วยเออ ชูดนี่ไงจับเตะเออมาไอหมาโง่ <laughs> หักคอนี่เลย <laughs> จับเตะอย่างเดียวเออหักคอย่า มาดิ เตะใหญ่ เตะ <laughs> เออมันจับเตะได้ก็ไม่บอกกู เอ้ยเอ้ย เคโทเตะหมา เฮ้ยเกือบแล้วโอเคไปได้อยู่ เออสูญเสียเลือดเยอะหมากัด เฮ้ยไม่เอาไม่เอาเอาเลือดเอาเลือดเลือดมานาดีวะ แต่เลือดจำเป็นกว่ามานาลดไม่เป็นไรหรอก เออ คนอะไรเปิดกล่องแล้วเลือดเด้ง ก็มึงนี่ไงเคโทษ เฮียอะไรอีกเนี่ยเดี๋ยวเวลากดเลยเด้อ ย่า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  ย่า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  เท่จัดเลยท่านี้เฮีย ยังกับอุซุยเทนเย็น ปานเสียง ไปแล้วกูขึ้นไปแล้ว อีนี่ไง มึงทำฟืนขนาดนี้ใครจะขึ้นไปได้วะ ถ้าเป็นคนธรรมดานี่ดึงไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยแต่เคโทสมันแรงเยอะไง ทำอย่างฝืดเว้ยกว่าจะดึงได้นะ เฮ้ยไอ้เหี้ยหัวนม <laughs> มาแม่งเสียงหลอนเลย โชว์หัวนมอีกต่างหาก อ้าว กีหาพอง กันครับ ย่า หนึ่งสองทุบหนึ่งสองทุบ โอ้ขอกอดหน่อยอีหา นมใหญ่แล้วมึง อ๋อเราต้องฆ่ามัน ให้แรงเสียงของมันอัดประตูให้แตกอีหานี่เสียงแหลมแล้วมึง เออ โอ้ยกันไม่ได้กันไม่ได้ หนึ่งสองทุบหนึ่งสองทุบ หนึ่งสอง กันอ้ากันไม่ได้ไอ้เหี้ย กันเสียงไม่ได้นะ มันมีวิธีบล็อกเสียงไหมวะ เออ โอ้ย หนึ่งสองทุบ หนึ่งสองทุบ <laughs> หนึ่งสอง ก่อนตรงนี้ได้ไหมวะ ตรงนี้มันจะถึงไหมวะ เอ้ยนมใหญ่แล้วมึงเอ้ยไงโอเคถึงอยู่ประตูใกล้แตกแล้ว รีบตายสิอีสัตว์เอ้าอีนี่ก็ตายด้วย ยิงแม่งเลยแล้วกันกูขี้เกียจยิงแล้วขี้เกียจต่อยแล้วเอ้ยขี้เกียจฟัน ธนูยิงแม่งเลยโอ้ยแสบแก้วหัวอีห่า เออ เออกูจะตาย โอ้โหแม่งโคตรเก่งอ่ะตัวเฮียนี่ มันเก่งหรือกูกากกูไม่รู้โอ้โอ้โอ้ เฮ้ยกูจะตายจริงนะเนี่ยเฮ้ย ขอตั้งใจเล่นก่อนไอ้เหี้ยกูจะตายจริง กูจะตายจริงกูจะตายจริง เออ พังทันทีเลยประตูเหี้ยแม่ง เออพังทีเวน โอเคงั้นเราก็เก็บเลือดก่อนอ๋อ เกือบตายเสียงหัวใจตึกตึกตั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 กเลือดสูบฉีด
The Steeds of Time, a gift from the great Titan Cronus,
มานาเต็มแล้วแต่กูก็ยังเปิดอยู่
his unsuccessful attempt to gain the favor of the Sisters of Fate and change the destiny which the Oracle foretold.
โอเค อีฮาอะไรมันบ่นอยู่นี่ ใครบ่นอะไรวะ ฟังไม่รู้เรื่อง โอเคสำหรับ part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกัน part หน้าเพราะว่ากูเจอจุด save แล้วบ๊ายบาย <laughs>